มาครับทุกคนก็ผมได้ทำการเล่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่า <laughs> จะบอกว่าคอมผมไม่ไหวมากๆ ถ้าผมจะตัดเป็นคลิปยาวๆ แล้วก็ render คลิปยาวๆ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะให้ทุกคนดูตอนผมสู้บอสอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมมา โอเค อันนี้น่าจะหน้าห้องบอสแหละ ถ้าผม จำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตรงเนี้ยมันมีที่ summon ด้วย ผมอยากจะลอง summon ดูว่า ว่า summon ได้ไหม อุ้ย summon นี่มันจะ summon ใครออกมาอะไรยังไง อ้าว อ้าว ไหนอะ เอ้า ไม่เห็นมีใคร หรือว่าเราต้องเข้าไปก่อน อ่า ห้องบอสแน่ อย่างเงี้ย เออ ดูความกระตุกดิทุกคน แล้วทุกคนคิดว่า ถ้าผม เออเอามาเต็มๆจะเป็นยังไงแล้ว ดูความกระตุกของบอส ไม่คิดว่ามันจะ summon ได้โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ บอสคุณตำรวจสินะเนี่ย เอาว่า โอ้โหดูความกระตุกนิดหน่อยนิดหน่อย เอ้ยดูภาพที่กระตุกนะสิทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลย น่ากลัวกับตัวแรกอะทุกคน อุ้ยนี่ไงตัว summon เราเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหกระตุกมากทุกคนดูดิ โคตรกระตุกแล้วผมเล่นไงวะเนี่ย ต้องนะผมกระตุกมากว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง กระตุกมากกระตุกจริงกระตุกโคตรๆแล้วตอนเนี้ย โอ้โหกระตุกจนไม่รู้จะเล่นยังไงเลยอะ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหเท่ โอ้โหทุกคนดูดูความกระตุกของมันสิ ทุกคน ดู ตื้อทุกคนดูความกระตุกของมันสิ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โหทุกคนดูความกระตุกของมันสิ อือ โอ้ มีเฟสสองวะน่ะ โอ้โหไม่มี ทุกคนดูความยากลำบากในการเล่นของผมนะ <laughs> นี่คือความยากลำบาก ในการเล่นของผมนะตอนนี้ทุกคนดูดิ โห แล้วทุกคนลองคิดว่าถ้าผมแบบ เปิดอัด โอ บี เอส ตลอดเวลา <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น คอมกูแตกแน่ทุกคน โอ้โห เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมก็จะ ตีบอสให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ก็คงจะไม่ได้ตีทุกตัวนะ เอ้ย ก็คงจะถ่ายให้ดูทุกตัวอะไรวะกูพูดอะไรของกูนะ <laughs> ลิ้นพันหมดละ <laughs> เจอบอสตัวเมื่อกี้น่ากลัวด้วย แล้วก็ไอ้เหี้ยกระตุกด้วย <laughs> สุดยอดเลย โอเค นะครับทุกคน เห็นบอสข้างหน้านั่นไหม ผมจะทำการตีมันด้วยความแหลกขนาดนี้ มาดูกันว่า แหลกขนาดนี้ <laughs> ตีได้เดียวเปล่าไอ้สัส โอ้โหสายปลาแม่งโหดมากเลยว่ะ โอ้ โอ้โหย อืม ไซเกอร์ซะหน่อย เฮ้ย มันไม่ โอ้โห มันเลย เออ ทำไมตัวนี้มันสู้ง่ายจัง วาย โอ้ กูเกือบละ สู้ง่ายจังเลยตัวนี้ เดี๋ยวก่อน stamina หมด อืม แท็กเกอร์เหรอ ขอดิ ขอสักทีดิ ฮือ ฮือ อือหือ ไอสิ่งที่เรียกว่าการกระตุกเนี่ยมันทำให้เล่นยากเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบ ทำไมเกมนี้มอสมันง่ายจังวะ <laughs> เออหรือผมแบบว่า มันมันเก่งเกินไปวะหรือไงวะผมไม่เข้าใจวะ ผมโหดเกินเหรอเลย ผมเก่งอะผมว่าผมเก่งเกินไปแม่งเลยแบบ เอออุ้ยอาวุธอะไรอะ เอาละครับทุกคนเข้าสู่การตีบอส ตัวต่อไปนะครับผม มา summon กัน <laughs> มีตั้งสิบเจ็ดอัน ไอ้ตัว summon เราเรามันเราเลือกได้ไหมว่าเราจะเลือกตัวไหน มันน่าจะเลือกไม่ได้วะ ไปพร้อมทุกคน ปล่อยให้ผมกระตุกยิ่งยิ่ง โอ้โห ดูมันดูความกระตุกมันโอ้โห เอ็ดโดหน้าเป็นลาวาว่ะโคตรเท่ ไม่ใช่หน้า เอา นั่นมันไข่นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกแบบ อย่าเรียกว่าใช้การอะไรเลยไม่ทำอะไรไม่ได้เลย อืม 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เขาวิ่งไปไหนของเขาอะ อืม โอ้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  โอ้ โอ้ เอาไปแดก ไม่ stagger กูหน่อยเหรอจริงๆเพื่อน stagger ให้กูหน่อย ไม่โดนไม่โดน ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยมียิงด้วยเหรอ อืออือ เฟสสอง ยังไง อ้าว หมด อ้าวเฮ้ย ไอ้หนุ่ม หมดแล้ว โอ้โหราคาน้ำมันหายเร็วมาก สุดยอด โอ้ใช้ยาไปตั้งสองขวด ที่จริงสามป่ะวะ สามขวดปะ หรือสองขวดเมื่อกี้ โอ้โหแต่ว่า ทีเงี้ยพอให้กิ้งไม่ให้กิ้งไม่กิ้งนะเว้ย พอแบบว่า เข้าใจปะ ทุกคนจะเข้าใจนะเวลาพอเราจะกิ้งอย่างเงี้ยดับไฟอะแม่งไม่ให้กิ้ง แม่ง ไปทุกคน รอบอสตัวต่อไปเลย มาครับทุกคนเรามาอยู่หน้าห้องบอสแล้วนะครับผมแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือ summon กูไม่สู้คนเดียวแน่แน่ <laughs> ไม่มีวันที่ผมจะสู้คนเดียว <laughs> หยอกหยอกหยอกสู้ได้แต่ว่า เรา นิดนึงนิดนึงเออ เออเข้าไป เออกระตุกอีกเลย ถ้าไม่กระตุกผมสู้คนเดียวไปแล้วแต่ว่ามันแบบภาพมันกระตุกผมก็เลยเออ summon ออกมาหน่อยอะไรเงี้ย อ๋ออ๋อ โอ้โห อ๋อนี่คือรูแรกที่ผมเห็นตอนนั้น เชดเท่ไม่เท่อะดูทรงเลย เชดโอ้โหภาพเขาสวยๆผมปรับเป็นภาพดินน้ำมันได้ยังไง <laughs> ปรับโลจัดเลยอะ โอ้ ตัวอะไรอะ มันเป็นเหมือนกับตะขาบเหรอ โอ้โหดูเสื้อดีดินน้ำมันมากเลยอะ <laughs> โอ้ยดูภาพดิ อ๋อโคตรดินน้ำมันอ่ะ ดูหินดูเหินเนี่ย Resident สาม โอ้โห ตัวอะไรแมงมุมอ่ะ แมงมุมนะ นี่ขนลุกว่ะเฮียเจอตัวแบบเนี้ย เฮ้ย เอ้ยขนลุก กูต้องเล่นเองอ่ะผมบอกเลยตัวเงี้ยคือขนลุกจัดเลยอ่ะ เว้ยโหดู กระตุกอีก อือหือกูยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยกูทำอะไรก่อนสิ เดี๋ยว โหแม่ง อุ้ยอุ้ยหลบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อือหือ กระตุกจนแบบขยับตัวอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน กระตุกเบอร์นั้นอะ โอ้โหเฮียเฟสสองอีก อ๋อ เมื่อกี้ก็กระตุกแบบ อ่า ดีนะครับซีนไม่กระตุกอะ ภาพอาจจะดูดินน้ำมันนะครับอ่ะนี่ไง แมวร่างนี้สู้กับกูตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องลำบาก แล้วผมไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเอ้ย ขนลุก เออไม่มีหน้า เฮ้ยขนลุก แล้วมันไม่ตายด้วยมันยังขยับได้ นึกว่าข้างล่างจะตาย โอ้โหเหี้ยละ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหกระตุกมาก กระตุกโคตรๆเลย โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยผมเข้าเข้าไปใกล้ๆไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยกระตุกจนแบบ เออ อือหือ เฮ้ยยาหมดเหรอ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกระตุกจนเล่นไม่ได้เลย อือหือผมกระตุกจนผมเล่นไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้ โอ้โหกระตุกแบบอือหือภาพแบบไม่มาเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห มาครับทุกคนผมไปลองปรับนู่นปรับนี่มานะมันมันผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะ มาไปลองอีกรอบนึงว่า เราไหวหรือเปล่า ไป โห ฮึบมา ฟัม โอ้ยเหี้ยยังโดนอีก อืม มาดิมาดิฮะ มาดิยังไง มัน อืมเป็นยังไงวะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เออ โอ้ยโอ้ย เฮียมีเหรอ มีของเหรอเราอะ กระตุกจนแบบ บางทีก็แบบ เออ มันน่ารำคาญนะ การทำตัวแบบเนี้ยฮะ เฮ้ยมัน มันน่ารำคาญไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออ เออฟันไปเลยแล้วกันเฮีย ข้ามข้าม เออปะมา เจอกันหน่อยดิ แม่งเอ้ย อะไรวะ กระตุกจังวะ โอ้ ไม่โดนด้วย มาดิ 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 อืม อืม มาดิ เออ เออ มาดิ มาดิ ยังไง สเต็กเกอร์ปะ เออ ยังไง โอ้โอ้โห โดนหนึ่งที มันไม่ได้สู้ยากนะ แต่ผมกระตุกอะ เอาดิ ยังไง มันก็ไม่ได้ยาก ผมแค่กระตุกเฉยๆ เข้าใจปะ โห Oh my god คือผมต้องขออนุญาตใช้ตัวช่วยเลย ต้องขออนุญาต summon จริง คือถ้าไม่ summon ผมเอาไม่อยู่อ่ะ คือตาแรกเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ปรับอะไร ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันหนักเหมือนกัน ผมแค่ปรับ low เฉยๆไง แต่ไม่ได้ปรับภาพอย่างอื่น อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ คือดวงวิญญาณเหรอ เออร์โก้เหรอ หรืออะไร ใช่ไหม เชโด อุ้ย เฮ้ย พอปรับภาพแล้วมันดูดีขึ้นนะทุกคนนะ ผมว่านะ
And now, the stage is set.
ผมล้อเหมือนโดนจักรจีอ่ะ ผมล้อเหมือนโดนแบบจักรจี เฮ้ย ตัวไรนี่ ตัวไรนี่
I want to go back to the old Krat. The old me.
อื
Before the greed overtook
ม ผมต้องฟังวะ
me.
โอเคโอเคฟังก่อนแล้วฟังฟังนิดนึง ฟังนิดนึง ไงต่อ อ่ะ ไม่มีอะไรละ โอเคทุกคน แล้วก็สิ่งที่ผมพลาดไปก็คือ ผมทำสิ่งนี้ไว้ทุกคน <laughs> เห็นได้ที่เป็นไอ้นี่ป่ะ เออร์โก้แลป่ะ แลเออร์โก้ ที่มันเป็นของพวกบอส <laughs> ผมผมอะไปเผลอบีบ สองอันก่อนนั้นนี่ <laughs> แล้ว ผมก็เจอไอ้ตัวแรกของ แล้วทีนี้ไอ้แรกของที่เป็นหน้าหมา ทีนี้ก็ <laughs> แลกไม่ได้ <laughs> เห็นแก่เงินไปนิดนึง เอ้ยไง โคตรเซ็งเลย แต่ถือว่าไม่เป็นไร ผมพลาดไปแล้วก็ปล่อยพลาดไปนะครับ โอเควันนี้รอไปบอสตัวต่อไปเลย มาครับทุกคนก็เป็นบอสตัวต่อไปแล้วนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าบอสตัวที่เท่าไหร่แล้วนะแต่ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เอาเป็นว่า ไป summon กันเลยดีกว่าทุกคน ไม่รู้กี่ take นะ เวลาถ่ายทีนึง เอ้ยกี่ทีกี่ทีก็ชอบตอน summon จังเลย มา มาดูกันทุกคน เชดโดเดินมาเป็นแก๊ง เดินมาเป็นแก๊งแก๊งแก๊ง เอ้ยอย่าบอกนะผมต้องสู้หมดเนี่ย ไม่มั้ง มันก็คงมาทีละตัวมั้ง แต่ถ้าลุมผมผมก็ลำบากกัน แค่ตัวเดียวกูก็ลำบากแล้วตอนเนี้ย เชด อือลงศพว่ะ เฮ้ย แก๊ง อะไรอะ ชื่อแก๊งอะ เฮดโดโคตรเท่เลยแก๊งเนี้ย ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother.
อุ้ยแรงแรงแรงนี่หว่า มีสองทีอ่ะ อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง โอ้โหเฮียเอ้ยแป๊บนึง โอ้ย
That's it. Can't afford to It's my turn.
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยหลายตัวจังไงเฮ้ย
Oh no! Knock him out, bro!
เอ้ย เฮ้ย ผมเอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้ว โอ้ เอ้ย เดี๋ยวดิ
So this is Geppetto's tunnel now, huh? Gotta admit, I what you doing? If you want to fight fair, survive and win.
อุ้ย เดี๋ยว ก่อน
That's it.
โอ้ย สัตว์เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเอ้ย อืออ๋อฆ่าพี่มันได้ก็จบแล้วใช่ป่ะ โอเค พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ผมจำได้แล้วตอนที่พี่เอกโดนลุมผมจำได้แล้ว โอ้ผมดูมาหลายเดือนแล้วอะ อ๋อแต่แก๊งนี้คือฆ่าพี่มันได้ก็คือแบบแล้วคือจบเลยนี่แค่เทคเดียวอะเอาว่ะ summon เราโคตรแข็ง <laughs> summon มันโคตรเก่งเลยอะ เฮ้ยโกรธว่ะโกรธว่ะอี เออกระตุกนิดหน่อย
Damn you. You'll pay for that.
ผมอยากคุยกับเขาจังเลยคนเนี้ย ผมสามารถคุยกับเขาได้ปะ เฮ้ยแล้วนายก็ไปเลยเหรอ เอาว่า ช่วยเสร็จแล้วก็ไปว่ะ โอ้ โคตรเท่ว่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งจริงๆที่เข้ามาดูคลิปกระตุกกระตุกจนดูจนจบได้นะครับผมแต่เป็นอีกหนึ่งเกมที่อยากให้ทุกคนลองเล่นดูมันเป็นเกมที่คนที่ชอบเกม Souls แนวเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับผมแล้วก็บอสในคลิปนี้เนี่ยถ้าผมชอบมากๆเลยจะเป็นไอ้พวกบอสในแก๊งกระต่ายเนี่ยเป็นแก๊งที่แบบผมโคตรชอบชอบมากเลยแล้วผมจะเอาไปปกคลิปนะทุกคนนะ แล้วก็ต้องขอโทษคนที่ดูคลิปแล้วรู้สึกหงุดหงิดด้วยนะครับทุกคนคือมันเป็นความผิดเพียงทุยทุยมันเป็นความผิดผมเองที่ผมเนี่ยไม่ได้ดูสเปคคอมตัวเอง แต่อยากได้เกมแบบเท่ๆแรงๆภาพสวยๆแต่ว่าคอมสเปคไม่ถึงอะไรเงี้ยเป็นความผิดของผมเองนะครับแต่ก็ปรับหลังๆแล้วมันก็เล่นได้โอเคนะครับหลังจากนี้ก็จะลื่นมากขึ้นแต่ก็เอ่อมันก็ยังอยู่ในการกระตุกนิดหน่อย <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้นะครับผมบายบีตอนนี้ ฝันดีครับทุกคนมาแล้ว